สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
จ้า
คือวันนี้หนูมีเรื่องอยากจะ ปรึกษาอาจารย์ เอ่มไม่เกี่ยวกับธรรมะค่ะแต่ว่า คือหนูมีปัญหากับ ที่บ้านนิดหน่อยค่ะ คือเวลาทุกครั้งที่หนูดูอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะหนูจะต้อง แอบดูอะค่ะเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะเขาไม่ได้เป็นพ่อแต่เขาเปรียบคล้ายๆพ่อเปรียบเสมือนพ่ออย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ถามว่าเขาตะคอกใส่หนูว่ามาดูอะไรไอ้ หนูก็ ถามว่าแล้วทำไมจะดูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าคนเนี้ยพูดจาไม่ดี คนเนี้ยชอบด่าชาวบ้านเขาไปทั่วหนูก็บอกว่าแต่ตอนนี้เขาด่าไหมหนูก็ยื่นโทรศัพท์ให้เขาดู เขาก็ บ่ายเบี่ยงแล้วก็ เหมือนไม่อยากดูเลยปฏิเสธเต็มร้อยหนูก็บอกว่าใจเย็นๆก่อนดูซิตอนนี้เขาด่าไหมเขาก็ไม่ไม่ไม่แล้วก็ เขาก็บอกว่า ถ้าจะดูต่อไม่ยอมปิดเขาจะออกจากบ้านก็คือ หมายความว่า ถ้าหนูไม่ออกจากบ้านเขาก็จะออกบ้านคือเหมือนจะทะเลาะกับหนูอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยต้องเดินขึ้นข้างบนแล้วก็ คือต่างคนต่างอยู่อย่างเงี้ยแต่หนูอยากทำให้เขาเข้าใจว่า มันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดคือเขาเหมือนไปดูทีวีช่องอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วอาจารย์บอกว่าถ้าพ่อแม่เราอ่ะเห็นผิดเราก็ควรจะบอกพ่อบอกแม่เราเพื่อให้มันเป็นบุญอย่างนี้ใช่ไหมคะหนูจำได้แล้วทีเนี้ยหนูอยากจะบอกเขาว่า
อืม
มันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดมันไม่ใช่อย่างที่เขาไปฟังมาอย่างในทีวีช่องอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม วางไม่ต้องไปสนใจหน้าที่เราคือถ้าเราแนะนำบอกกล่าวเขาไม่ได้ให้วางเฉย เราไม่สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจทุกคนได้เราไม่สามารถให้ใครเข้าใจแบบที่เราเข้าใจได้เราต้องวาง ทุกอย่างเราต้องยึดไว้ตามเหตุตามผลว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ให้เรายึดตามหลักเหตุผลว่า ทุกคนมีอินทรีย์บารมีของตนเอง วันนี้เขาไม่เข้าใจวันหน้าไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เข้าใจ วันนี้เขาไม่เข้าใจและวันหน้าเขาอาจจะยังไม่เข้าใจต่อไป วันนี้เขาเข้าใจวันหน้าเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นไม่เข้าใจก็ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเราวางใจของเราตามปกติ ใครจะมาใครจะไปเราไม่สามารถบังคับใครได้ให้เราแยกไป แยกไปเราอยากฟังเราแยกไปฟังของเราไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นฟังก็ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเรามีสติสัมปชัญญะรับรู้อยู่กับปัจจุบันขณะว่าในขณะนี้เราฟังสิ่งใดมีประโยชน์ กุศลเจริญมากกว่าอกุศลให้เราฟังสิ่งนั้นต่อไปแต่เราไม่จำเป็นต้องไปยัดเยียดให้ใครเข้าใจตามแบบที่เราเข้าใจเราก็แค่วางออกไปก็แค่นั้นเองวางเฉยไปไม่ต้องไปสนใจอะไร
ก็คือตอนนี้หนูไม่ต้องพยายามอยากจะให้เขามาฟังแล้วใช่ไหมคะก็คือหยุดยุติไปเลยแล้วหนูอยากฟังหนูก็ฟังคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ คือวิธีการเนี่ยถ้าเขาไม่ชอบอาจารย์แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ชอบฟังจากเรา ถ้าเราฟังอาจารย์แล้วเราได้ความรู้เราเอาความรู้นั้นไปแบ่งปันเขาเขาจะฟังเราได้มากกว่าฟังอาจารย์ เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดคือเราเก็บสะสมสุตตะฟังคำสอนพระพุทธเจ้าให้เยอะแล้วให้เป็นปัญญาของตัวเราเองเมื่อเป็นปัญญาของตัวเราเอง เราเอาปัญญานั้นไปบอกสอนแก่เขา โดยที่ไม่ต้องอ้างอาจารย์ให้ยกเฉพาะพระพุทธเจ้า นั่นแหละจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เขาอาจจะเปิดใจฟังเรา เพราะเขาอาจจะไม่ชอบอาจารย์แต่เขาอาจจะฟังจากเราก็ได้ เพราะฉะนั้นให้เราเก็บความรู้ให้มากแล้วนำความรู้นั้นไปบอกสอนโดยไม่ต้องบอกด้วยซ้ำว่ามาจากอาจารย์ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือใช้ปัญญาของเราเองในการสะสมสุตตะสะสมปัญญาแล้วนำปัญญานั้นไปย่อยให้เขาเข้าใจง่ายๆไปพูดให้เขาฟังง่ายๆนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด มันจะได้ประโยชน์ทั้งตัวเราและได้ประโยชน์ทั้งเขาด้วย
ได้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูจะทำตามที่อาจารย์บอกนะคะ
อืมสาธุ
สาธุค่ะ
สาธุอนุโมทนาจาสาธุ